สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิว ชุดชินคันเซ็นเมกะเทเลอร์นะคะ เห็นไหมคะ นี่จะเป็นรถเทรลเลอร์แบบนี้ หลายท่านอาจจะไม่รู้นะคะ ว่ามันเอามาต่อกับรางฟ้าได้นะ ไม่ใช่เป็นแค่ รถธรรมดาทั่วไปนะคะ ตัวกล่องตัวนี้นะคะ เขาก็จะอธิบายอยู่นะคะว่าทำอะไรได้บ้างอย่างเช่น ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันมีจริงๆนะ มันมีจริงๆ คือเขาจำลองออกมานะคะ ว่าของจริงเขาใช้ทำอะไรนะคะ นี้เป็นรถจำลองออกมาจากของจริงอีกทีหนึ่งนะ นี่ อันนี้คือสามารถคีบรถไฟได้นะคะ เป็นเหมือนเป็นเทรลเลอร์ที่ขนรถไฟนะคะ แล้วก็เอาไปส่งนะคะ ตามที่ต่างๆ เหมือนเอาไปเข้าโรงซ่อมหรือเอาไปไว้บนสถานีอย่างนี้นะคะ มันจะคีบรถไฟได้ โดยที่คีบเป็น1ครั้งต่อ1ท่อน1หัวขบวนพ่วงอย่างนี้นะคะ ได้ทีละ1นะคะ แล้วเอาไปวางที่รางมันต่อรางฟ้าโทมี่ได้นะคะ ส่วนตัวรถนะคะ ตรงด้านหน้านอกจากตรงด้านบนนอกจากจะคีบรถได้แล้วนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ กระจกของมันนะคะ สามารถเปิดแล้วเอาประชากรประมาณตัวประมาณนี้อย่างนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ตัวพาคิสอย่างนี้นะคะ เอาไปใส่ด้านหน้าได้นะคะ นี่อันนี้เขาจะเป็นชุดวิศวะของเขานะ เป็นชุดตัวสีฟ้าๆแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ต่อมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนกับรุ่นทุกๆอย่างนะคะ ที่ส่วนใหญ่ด้านหลังจะเป็นอธิบายนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ นี่ มีบอกนะคะ มีจุดตรงไหนบ้างนะคะ อย่างอันนี้น่าจะเป็นพวกจุดแบบบอกว่าสติกเกอร์มีแปะอะไรยังไงนะคะ ชิ้นส่วนของรถค่ะ ต่อมาจุดนี้สามารถแยกกันได้นะคะ อันนี้เป็นการประกอบนะคะ ทุกชิ้นส่วนสามารถถอดออกได้ดึงออกได้นะคะ ไม่เป็นอะไร เขาบอกวิธีการต่อให้อยู่นะ แต่ละจุดนะคะว่าเอามาต่อยังไง มีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงไหนบ้างก็จะมีนะคะ อย่างสีเทาๆตรงนี้เขาก็จะบอกนะคะ ว่าเอามาต่อตรงไหนยังไง ประกอบเป็นรถยาวๆแบบนี้นะคะ ต้องทำตามขั้นตอนของเขาแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะคะ อันนี้เป็นส่วนของกล่องนะ ของจริงนี่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือเรากางออกมาประกอบออกมาต่อกับรางฟ้าและให้รถไฟวิ่งได้จริง เดี๋ยวเรามาดูรถไฟวิ่งก่อนหนึ่งรอบนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น Go Stop นะคะ ตัวหยุดรถไฟนะ ที่ให้รถไฟนะคะ มาหยุดได้ นี่ อันนี้ go ถ้า go ก็ปล่อยไป stop ก็ผลักกลับอย่างนี้นะคะ ตัวสีเทาตัวนี้ที่เห็นที่กล่องสักครู่นี้นะคะ อาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรนะ จริงๆแล้วมันก็เหมือนจำลองว่าเวลาเราขนรถไฟ รถวิ่ง มันจะเป็นตัวที่ล็อกไม่ให้รถไฟอะค่ะ ออกจากราง ออกจากตัวรถอะค่ะ ตัวรถเทรลเลอร์ หรือว่าสมมติกางออกก็ในเคสที่เราจะคีบยกไปวางแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคีบดูนะคะ คีบรถไฟดูนะคะ อย่างที่บอกนะว่ามันจะต้องเป็นคีบ1ชิ้นเท่านั้น มันจะยกไปทั้งหมดไม่ได้ มันจะแบบยาวเกินไป เราก็จึงออก เด็กๆก็จะจำลองเหมือนนี่ขนย้ายรถไฟนะคะ ลงไปจอดที่รางเตรียมวิ่ง ตรงนี้ยืดออกได้นะ ปรับความสั้นความยาวได้เลย มาแล้ว ยาวไปใช่ไหม หมุนกลับ แล้วก็ลดลง นี่ ขี่ ค่อยๆวาง อย่างนี้ แล้วก็ยกไปเลย ปรับความยาวให้พอดี แบบนี้ อันนี้เป็น1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะ ขยับมา นี่ เหมือนของจริงนะคะเด็กๆ อ้าว อีกคันหนึ่งกิ้งไปแล้ว เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะ นี่ ชื่อ กางออก ติด คีบลงไป แบบนี้ ก็วาง แบบนี้นะคะ นี้เป็นตัวอย่าง อันนี้ลงไปและ1จุดนะคะ ค่ะ นอกจากที่เราจะขนรถได้แล้วเนี่ย ข้างหน้านะ สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มสวิตช์ on off นะคะ เปิดไฟ นี่ เหมือนรถกำลังขนของอะค่ะ มีสัญญาณบอก แบบนี้เลย เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ สร้างสีสันให้เด็กๆนะคะ แล้วก็มีแบบหายากด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะ นี่ หายากมากเลย เพราะว่าบางชิ้นบางตัวบางมันหายากมากตรงพวกรางข้อต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงลองหาไปเล่นดูนะคะ เด็กๆนะ สนุกมากๆเลย น้องๆชอบแน่ๆนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ